วันนี้มาทำซุปขนุนกันนะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกกระเทียม พริกแห้งหรือพริกสดก็ได้ น้ำมะขาม มะนาว ปลาร้าขวดหรือว่าปลาร้าสดก็ได้ที่ฉีกตัว ผงนัว น้ำปลา น้ำตาล ก็เหมือนตำต้มเลยจ้า มาเริ่มทำกันเลย ใส่พริก ใส่กระเทียม เราชอบเยอะมากน้อยขนาดไหนก็ตามใจเราเลย แล้วเราก็มาตำ ตำพริกกระเทียม ตำพริกกระเทียมเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาใส่ใส่ขนุน แล้วเราก็มาตำ ตำขนุน
ขนุนต้ม
เรามาตำขนุนต้มทำซุปกัน ทำซุปหรือ ตำขนุนก็ได้ แล้วแต่คนจะเรียก ตำให้มันละเอียดหน่อยนึง ขนุนน่ะ แล้วแต่เราจะชอบเลยจะเอาแก่หรืออ่อน หรือปานกลาง ตามที่เราชอบ อันนี้ปานกลางนะ เพราะไอ้ แกมยังอ่อนอยู่ ไม่ใช่ขนุนแก่ ขนุนปานกลางที่ว่ามันเริ่มมีเม็ด เนี่ย ตำให้ให้ละเอียดเลย หรือใครชอบหยาบก็ได้นะ จะมีฟันเคี้ยว ขนุนมันสุกอยู่แล้ว เปื่อยอยู่แล้ว แล้วเราก็เริ่มปรุงเครื่องกัน คนไหนไม่ชอบ ไม่ชอบปลาร้า สด ก็ใส่ปลาร้าขวดได้นะ อันนี้เราก็มาใส่ ใส่น้ำน้ำน้ำปลาร้าสักหนึ่งทัพพี อันนี้ปลาร้าสดนะ อันนี้หนึ่งหนึ่งทัพพี ก็น้ำมะขาม มะขามบ้านเราเอง สักหนึ่งทัพพี ตอดมันลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณชอบ น้ำตาลครึ่งช้อน ถ้าคุณไหนชอบหวานก็ใส่เยอะๆ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่แม่แอดไม่ค่อยกินน้ำตาล ผงนัวหน่อยนึง น้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะนะสักครึ่งทัพพีพอ เราใส่ปลาร้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วเราก็ใส่ มะนาวไปสัก ซี่ก่อน แล้วเราก็มาคลุกเคล้า ดูสิว่ารสเปรี้ยวหวานเค็มไหม เราก็ใช้ตะพีหรือ ช้อนมาคนมันก็ได้ให้เคล้าให้มันทั่วเลย เดี๋ยวแม่แอ๊ดชิมรสชาติก่อนนะ รสชาติเป็นแบบไหน อืมหวานเค็ม พอดีแล้วจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หวานเค็มพอดีแล้ว มันมันไม่มีน้ำ แม่แอ๊ดก็จะใส่น้ำไปสัก สักทัพพีหนึ่ง ให้มันน้ำขลุกขลิกขลุกขลิก จ้า เสร็จแล้ว ซุปขนุนหรือตำขนุน บ้านๆจ้าสูตรแม่แอ๊ด อ่าแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยนะ บ้านแม่แอ๊ดชอบใช้ถ้วย ไม่ค่อยใช้จาน มันตักกินอร่อย แล้วก็มี ผักเคียงเอาผักเคียงจิ้มได้เลย เสร็จแล้วจ้า